คาร์ซีทเนี่ยเขาใช้วัสดุอะไรนะคะทำจากอะไรที่เอามาไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับลูกน้อยของเรานะคะ สวัสดีค่ะ พี่หมุย BabyGift ค่ะ ด้วยความที่พี่หมุยเป็นเจ้าของร้าน BabyGift ใช่ไหมคะ และร้าน BabyGift ของเราก็มีผลิตภัณฑ์หลักก็คือคาร์ซีทนั่นเองค่ะ หลายๆ คนสงสัยไหมคะว่าคาร์ซีทเนี่ยเขาใช้วัสดุอะไรนะคะ ที่เอามาไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับลูกน้อยของเรา วันนี้ตามมาดูกันเลยค่ะ งั้นเราก็มาเริ่มรื้อกันเลยก่อนเนาะว่าข้างในเนี่ยเขาใช้อะไร มาค่ะมาดูกันเลยคาร์ซีทแบบที่ไม่เคยได้ดูกันมาก่อนเลยนะ อันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นคลิปแรกเลยมั้งที่เราจะเจาะลึกกันขนาดนี้ ต้องบอกแบบนี้ค่ะคาร์ซีทโดยปกติแล้วนะคะ เวลาเขาผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะมี สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกเนี่ยก็คือผ้าหุ้มที่ตะกี้เราถอดกันออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าผ้าหุ้มเนี่ยมีกี่แบบนะ ส่วนที่สองค่ะก็คือเจ้าตัววัสดุรองรับแรงกระแทกนี่แหละ ซึ่งจริงๆก็มีหลากหลายรูปแบบเหมือนกัน แต่เดี๋ยวขอเริ่มที่ตัวด้านนอกก่อนละกันค่ะ ตัวด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นตัวโครงนะคะ โดยปกติแล้วโครงเนี่ยส่วนใหญ่เลยเขาจะผลิตมาจากพลาสติกที่เป็นแบบเรียกว่า พี พี ค่ะ ซึ่งพลาสติกแบบ พี พี เนี่ยผู้ผลิตแต่ละเจ้าก็ยังเลือกใช้ความหนาที่ต่างกันนะ โดยพลาสติก พี พี มันจะมีความคุณสมบัติคือความเหนียวความทนนะคะ ไม่แตกหักง่ายค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกแหละต้องดูด้วยนะว่าพลาสติกแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ใช้ความหนาไม่เหมือนกัน ทีนี้หลาย ๆ แบรนด์นะที่เขาใช้พลาสติกแล้วเนี่ยเขาต้องการเพิ่มความแข็งแรงใช่ไหมคะ ก็ใส่นี่เข้าไปเลย โครงเหล็กค่ะ เขาจะเสริมแกนเหล็กเข้าไปนะคะ ที่พนักพิงด้านหลังอะถ้าสมมติตัวนี้เป็นพลาสติกทั่วไปเนาะแล้วก็เขาจะเพิ่มแกนเหล็กแบบนี้ค่ะ เป็นเสาสองข้างอยู่ที่พนักพิงของน้องนะคะ โดยที่ไอ้แกนเหล็กอันเนี้ยมันก็ช่วยเสริมทำให้พนักพิงด้านหลังเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุน้องกระแทกเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่ทำให้คาร์ซีทมันแตกหักง่าย แต่อย่างที่บอกค่ะ ทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรดีเลิศประเสริฐไปหมด เพราะว่าแม้แต่แกนเหล็กที่มีความแข็งแรงเองเขาก็มีข้อเสียคืออะไร เวลาคาร์ซีทแล้วใส่แกนเหล็กเข้าไปคาร์ซีทก็จะมีน้ำหนักที่เยอะขึ้นค่ะ เวลาคุณพ่อคุณแม่ย้ายคาร์ซีทข้ามรถกันเนี่ยก็เหนื่อยเลยทีนี้ เพราะมันหนักไง รวมถึงค่ะไอ้เจ้าแกนเหล็กที่มันอยู่ด้านในพนักพิงเนี่ยเวลาเราเอาคาร์ซีทแล้วไปตากแดดใช่ป่ะกลางวันเนี่ยแดดร้อนๆเลยคาร์ซีทมันทิ้งไว้ในรถใช่ไหมคะ เวลาน้องเข้ามานั่งค่ะ คาร์ซีทก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นด้วยนะ เวลาน้องนั่งก็อาจจะรู้สึกแบบโอ้ยร้อนจังเลยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นข้อเสียของแบบแกนเหล็ก ทีนี้บางแบรนด์ค่ะเขาก็เลยเปลี่ยนไม่ใช้ละแกนเหล็ก เอาใช้เป็นอลูมิเนียมแทนค่ะ ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยมันก็ได้ข้อดีคือไงคะ มันเบาใช่ป่ะคะ ก็ทำให้เราขนย้ายง่ายขึ้น แต่ อลูมิเนียมก็แลกมากับความอ่อนแอที่มากกว่าแกนเหล็ก เพราะว่าอลูมิเนียมเนี่ยเขาไม่ได้แข็งแรงเท่ากับเหล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุก็ความแข็งแรงก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับแกนเหล็ก แต่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือเรื่องของอุณหภูมิ ด้วยความที่อลูมิเนียมก็เป็นวัสดุแบบโลหะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังดูดซับความร้อนไว้ที่บริเวณหลังได้อยู่เหมือนกันนะคะ ไปต่อค่ะ มันจะมีคาร์ซีทแบบใหม่ล่าสุดเลยนะ อันนี้ต้องขอขึ้นเป็น insert แล้วกันค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนวิธีคิดแบบใหม่เลยก็คือลดการใช้พลาสติกให้น้อยลงค่ะ แต่ไปใช้เป็นแกนเหล็กค่ะ โดยแบรนด์นี้เนี่ยชื่อว่าแบรนด์ Renolux ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากฝรั่งเศสเลยนะ เขาเอาแกนเหล็กค่ะ ไว้ข้างในนะคะ เป็นโครงเลยค่ะ แล้วหุ้มด้วยวัสดุรองรับแรงกระแทกอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เสริมพลาสติกเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญนะคะ เพื่อช่วยทำให้คาร์ซีทเนี่ยมีความแข็งแรงค่ะ เพราะเหล็กที่อยู่ด้านในเนี่ยก็คือบอกเลยว่าแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็น้องก็จะได้ความนุ่มนวลนะคะ ของตัวเบาะเนี่ยตามไปด้วยนะคะ ข้อดีของการใช้แกนพวกนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือไอ้แกนเสาคู่เนี่ยก็คือมันจะช่วยทำให้คาร์ซีทมีความแข็งแรงมากขึ้น แต่ข้อเสียค่ะก็คือว่ามันทำให้วิศวกรเนี่ยเขาไม่สามารถดีไซน์คาร์ซีทที่มันมีรูปทรงที่หลากหลายได้สักเท่าไหร่นะคะ มันเลยเป็นที่มาของการเลือกใช้เทคนิคการเอาไฟเบอร์กลาสค่ะลงไปผสมกับเนื้อพลาสติก พี พี เลยนะคะ การที่ทำแบบนี้มันจะทำให้ตัวโครงพลาสติกเนี่ยมีความแข็งแรงมากไปกว่าพลาสติกทั่วไปด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันก็ยังทำให้มีความยืดหยุ่นค่ะ อย่างตัวเนี้ยสามารถที่จะฉีดเข้ารูปนะคะ ให้มันมีความโค้งแบบนี้กระชับกับตัวเด็ก ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ อย่างตัวเนี้ยเขาเสริมโครงด้านในค่ะ ให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ด้วยการใช้ ดีไซน์ที่เป็นแบบตารางวัฟเฟิลแบบนี้ค่ะ การเสริมโครงวัฟเฟิลเป็นตารางแบบนี้ก็จะช่วยทำให้นะคะคาร์ซีทเนี่ยมีความแข็งแรงค่ะ แต่ยังได้ความโค้งที่รับกับพนักพิงของน้องเนี่ยได้ดีขึ้นด้วยนะคะ โครงสร้างของคาร์ซีทบางรุ่นนะคะ จะมีการออกแบบพิเศษให้มีช่องรูระบายอากาศค่ะ อย่างรุ่นนี้ค่ะ มีช่องรูระบายอากาศมากถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ช่องกันเลยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้น้องนั่งแล้วเย็นสบายแล้วก็ไม่อับชื้นด้วยค่ะนอกจากตัวโครงนะคะ ที่เราจะพูดถึงเรื่องของวัสดุแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือว่าตัวโครงเนี่ยเขาก็มักจะซ่อนสารพัดแบบว่าเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยของน้องอะไว้หลากหลายมากๆนะคะหนึ่งสิ่งค่ะที่เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะคะ อย่างของเอเลเบตัวเนี้ยที่พนักพิงด้านหลังตรงนี้ค่ะ เขาจะมีเทคโนโลยีอันนึงค่ะ ที่เรียกว่า Baby Catch Technology ค่ะ ซึ่งการทำงานของเขานะคะ ก็คือเวลาน้องนั่งแล้วค่ะ เกิดแรงกระแทกเข้าไปที่พนักพิงอะค่ะ ตัวพนักพิงเนี่ยมันสามารถที่จะยวบนะคะ หรือว่ายุบตัวลงมาได้นิดนึงนะคะ เพื่อช่วยผ่อนแรงค่ะ ไม่ให้มีแรงสะท้อนกลับไปที่หลังของน้องเนี่ย หลักการเลยคือเพื่อลดการกระแทกแบบซ้ำๆค่ะ ทำให้น้องเนี่ยได้รับความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ นอกจากเรื่องของเทคโนโลยีที่อยู่บริเวณหลังแล้วค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่หลาย ๆ แบรนด์ตอนนี้กำลังถูกพูดถึงมาก ๆ เลยก็คือ ลักษณะของการปกป้องจากด้านข้างนะคะ หรือที่เรียกว่า Side Impact Protection ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในมาตรฐานของ อาร์ หนึ่งสองเก้า ค่ะ อย่างของ Elevate ค่ะ เขาจะใช้วิธีของการดีไซน์ให้ด้านข้างเนี่ยเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ค่ะ แผงด้านข้างที่ใหญ่ขนาดนี้นะจะช่วยปกป้องการชนจากด้านข้างได้ดีนะคะแต่ในขณะที่บางแบรนด์นะคะ ที่อาจจะเลือกทำพนักพิงด้านข้างตรงนี้ค่ะ ให้มีขนาดเล็กลงค่ะ อย่างตัวเนี้ยโครงพลาสติกเขาจะเล็กลงกว่าตัวของ Elevate ตัวอย่างตะกี้นี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะใช้ตัวโฟม อี พี พี อันเนี้ยที่จะมีความหนาใหญ่ขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของพนักพิงด้านข้างด้วยนะคะ ถ้าเวลาเราหุ้มผ้าไปเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าด้านข้างตรงเนี้ยเขามีโครงเต็มรูปหรือเปล่านะคะ แต่เขาเลือกที่จะมีแบบนี้ค่ะ ชิ้นนี้เลยเรียกว่า Side Protection Guard แบบนี้ค่ะ เป็นตัวเหมือนกล่องพลาสติกที่ยื่นออกมาค่ะ ในขณะที่บางแบรนด์ค่ะ ก็มีลักษณะนี้เหมือนกัน แต่ไอตัวที่อยู่ด้านข้างเนี้ยสามารถถอดได้ด้วยนะคะ อย่างตัวเนี้ยเป็นของ Renolux นะคะ ตัว Side Impact Protection อันนี้ถอดได้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคาร์ซีทเนี่ยเราติดตั้งบางทีอาจจะติดทางด้านติดประตูซ้ายหรือบางตัวติดประตูขวาใช่ไหมคะ เขาเลยให้เราเนี่ยค่ะสามารถที่ถอดตัวเนี้ยในฝั่งที่ติดกับคนนั่งออกมาได้ค่ะอ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นคาร์ซีทตัวเนี้ยเราไปวางในรถใช่ไหมคะ หันหน้าไปหน้ารถแบบนี้นะ และด้านนี้เป็นประตูใช่ไหมคะอ่าเราจะติดตัวเนี้ยเข้าไปค่ะ แบบนี้ แต่ในสำหรับที่ด้านนี้ซึ่งเป็นด้านที่ติดกับคนนั่งในรถใช่ไหมคะ ถ้าเรายังมีตัวนี้ไว้อยู่อะค่ะ เกิดรถเกิดการกระแทก เห็นไหมกระแทกเข้าไปแบบเนี้ยไหล่ของผู้โดยสารด้านข้าง ซึ่งก็คือคุณแม่ค่ะ จะไปกระแทกก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะคะ เขาก็เลยดีไซน์ให้สามารถที่จะถอดตัวนี้ออกมาได้ อ่ะก็เลยสามารถดีไซน์ถอดมาแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็นั่งพิงกับน้องแบบนี้ได้สบายเลยนะคะ และในตอนต่อไปค่ะ พี่หมุยนะคะจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุรองรับแรงกระแทกที่อยู่ในคาร์ซีทค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยแชร์ให้คนที่กำลังเลือกซื้อคาร์ซีทกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ